สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป สี่ ทุกคนนะคะ วันนี้วิชาภาษาไทยนะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องของประโยคสื่อสารนะคะ อ่านักเรียนมาดูมาตรฐานและตัวชี้วัดนะคะ อยู่ในมาตรฐานที่ท สี่จุดหนึ่ง นะคะ ป สี่ทับสี่ นะคะ แต่งประโยคได้ถูกต้องตามหลักภาษาไทยนะคะ อ่านักเรียนเรามาดูความหมายของประโยคเลยนะคะ ประโยคหมายถึงอะไร ประโยคหมายถึงการนำคำนาม คำกริยา และคำขยาย มาเรียบเรียงนะคะ มาเรียงต่อกันแล้วได้ใจความสมบูรณ์นะคะว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะอ่าอันนี้คือความหมายของประโยคนะคะ นักเรียนเรียนมาแล้วบ้างแล้วนะคะอ่าวันนี้เรามาดูกันต่อไปเลยนะคะคุณครูก็จะมาสอนเรื่องประโยคนะคะ ประโยคอะไรบ้าง นักเรียนมาดูกันเลยนะคะ อ่าลักษณะของ ลักษณะของการสื่อสารนะคะ การสื่อสารแบ่งได้สองลักษณะด้วยกันนะคะ ลักษณะที่หนึ่งก็คือ การสื่อสารที่ไม่ใช้ถ้อยคำภาษานะคะ ไม่ใช้ถ้อยคำภาษาโดยจะใช้ท่าทางหรือสัญลักษณ์แทนนะคะ เช่นการยิ้ม การพยักหน้า การโบกมือนะคะ อันนี้คือใช้ท่าทางนะคะ ใช้ท่าทางในการสื่อสารนะคะ อันที่สอง ลักษณะที่สองก็คือการสื่อสารใช้ถ้อยคำนะคะ ใช้ถ้อยคำภาษา ซึ่งต้องใช้ทักษะทั้งสี่ด้าน คือการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียนนะคะ นักเรียนใช้ถ้อยคำนะคะ ยอยักษ์นะคะ คุณครูพิมพ์ผิดนะคะ เพราะฉะนั้นการสื่อสารนะคะ แบ่งเป็นสองลักษณะด้วยกันก็คือ ไม่ใช้ภาษานะคะ คือใช้ท่าทาง ลักษณะที่สองคือใช้ภาษานะคะ ใช้ภาษา ทั้งสี่ด้านคือฟังพูดอ่านเขียนนะคะ อันนี้คือลักษณะของการสื่อสารนะคะ อ่า ต่อไปเรามาดูวิธีการสื่อสารนะคะ วิธีการสื่อสารเรามีอยู่ด้วยกันสี่วิธีนะคะ วิธีที่หนึ่งนะคะ ผู้สื่อสารคือบุคคลที่เป็นผู้ส่งหรือ เรื่องราวหรือสารนะคะ ส่งเรื่องราวหรือสารออกไป อาจจะเป็นผู้พูดหรือผู้เขียนข้อความก็ได้นะคะ อันนี้คือผู้สื่อสารนะคะ ผู้สื่อสาร อันที่สองก็คือ ผู้รับสาร ผู้รับสารคือบุคคลที่ผู้รับเรื่องราว อาจจะเป็นผู้ฟังหรือผู้อ่านก็ได้นะคะ ผู้รับนะคะ เมื่อกี้ผู้สื่อสาร อันนี้คือผู้รับนะคะ อันที่สามคือสารนะคะ สารก็คือเนื้อหาสาระนั่นเองนะคะ คือถ้อยคำที่พูดหรือเขียนนะคะ อาจจะเป็นภาพสัญลักษณ์ที่ต้องการให้คนอื่นได้รับรู้รับทราบนะคะ คือสารนะคะ ส่วน สื่อคือเครื่องมือที่ใช้ในการส่งนะคะ ส่งสารคือเครื่องมือที่ใช้ในการส่งสาร เช่น วิทยุโทรทัศน์ สื่อสิ่งพิมพ์ สื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะคะ เช่น ตอนนี้คุณครูก็กำลังสื่อสารกับนักเรียนอยู่นะคะ โดยใช้วิธีการส่งข้อมูลไปนะคะ ให้นักเรียนทางสื่อนะคะ ทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ก็คือทางโทรศัพท์นั่นเองนะคะ อันนี้คือการสื่อสารนะคะ วิธีการสื่อสารนะคะ อ่า นักเรียนเรามาดูรูปแบบในการสื่อสารนะคะ คุณครูก็จะมีรูปแบบในการสื่อสารทั้งหมดหก หกรูปแบบด้วยกันนะคะ รูปแบบที่หนึ่งนะคะ เป็นประโยคบอกเล่านะคะ ประโยคที่การใช้ในการสื่อสารนะคะ คือประโยคบอกเล่า อันที่สองคือประโยคคำถามนะคะ อันที่สามคือประโยคปฏิเสธนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนสามประโยคนี้นะคะ และแล้วก็อีกสามประโยคเรียนวันถัดไปนะคะ คือประโยคขอร้อง ประโยคคำสั่ง แล้วก็ประโยคแสดงความต้องการนะคะ อ่า นักเรียนมาดูประโยคแรกนะคะ คือประโยคบอกเล่านะคะ ประโยคบอกเล่าคืออะไร ก็คือเป็นประโยคที่ใช้บอกกล่าวเรื่องราวต่างๆ ให้ผู้อ่านรู้เรื่องราวประโยคนะคะ ประโยคบอกเล่านะคะ จะบอกให้รู้ว่าประธานของประโยคทำอะไร เป็นอย่างไร มีจุดประสงค์เพื่อบอกหรืออธิบายให้รับทราบนะคะ รับทราบรับรู้นั่นเองนะคะ ว่าทำอะไรนะคะ ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างเช่นประโยคนี้นะคะ พ่อของผมเป็นพ่อค้าขายผลไม้ พ่อของผมเป็นพ่อค้าขายผลไม้ ก็คือบอกให้รับรู้นะคะ พ่อเป็นประธานของผมเป็นคำขยาย เป็น เป็น เป็นส่วนขยายนะคะ เป็นพ่อค้าขายผลไม้ขายเป็นกริยาผลไม้เป็นกรรมนะคะ อันนี้คือประโยคบอกเล่านะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะ คือประโยคบอกเล่าเหมือนกันนะคะ ครอบครอบครัวของผมไปเที่ยวทะเลในวันหยุดนะคะ ครอบครอบครัวของผมไปเที่ยวทะเลในวันหยุดนะคะ คือบอกให้ทราบบอกให้รับรู้นั่นเอง นี่คือประโยคบอกเล่านะคะ อ่า ตัวอย่างที่สามนะคะ ตัวอย่างที่สามคือประโยคบอกเล่านะคะ เด็กๆกำลังเล่นของเล่นอยู่สนามเด็กเล่นนะคะ นี่คือประโยคบอกเล่านะคะ ต่อไปเป็นประโยคคำถามนะคะ ประโยคคำถามนะคะ ประโยคคำถามก็เป็นประโยคที่ใช้ถามผู้อื่นนะคะ เมื่อต้องการทราบคำตอบนะคะ เมื่อเราต้องการคำตอบนะคะ เราก็ต้องใช้ประโยคคำถามนะคะ คือในประโยคคำถามนะคะ ก็จะมีคำว่าใครนะคะ ทำอะไรใครอะไรนะคะ อย่างไร นะคะ ที่ไหนนะคะ แล้วก็เมื่อไหร่นะคะ นักเรียนอยากจะถามเพื่อนหรือถามใครก็แล้วแต่นะคะ นักเรียนก็ใช้คำถามนี้นะคะใคร อะไรอย่างไรที่ไหนเมื่อไหร่ นักเรียนก็จะได้คำตอบมานะคะ ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างเช่น นะคะ แม่ครัวกำลังทำขนมอะไรอยู่นะคะ จะมีคำว่าอะไรใช่ไหมคะ แม่ครัวกำลังทำขนมอะไรอยู่ นักเรียนต้องการคำตอบใช่ไหมคะ จะมีคำว่าอะไรทำขนมอะไรคะนี่อ่ะคำตอบอาจจะเป็นขนมเค้กขนม ขนมอะไร ขนมปัง แล้วแต่นะคะ อันนี้คือคำตอบนะคะ อ่ะตัวอย่างที่สองนะคะ การบ้านข้อนี้ทำอย่างไรคะคุณแม่อ่ะนักเรียนถามคุณแม่ เพราะฉะนั้นคุณแม่ก็ต้องตอบใช่ไหมคะ นี่คือประโยคคำถามค่ะ ถามว่าอย่างไร ทำอย่างไรนะคะ อ่าประโยคที่สามประโยคที่สามนะคะ ของเล่นสองชิ้นนี้เธอชอบชิ้นไหนนะคะ คือคำตอบอาจจะเป็นหุ่นยนต์หรือว่า อันนี้คือรูปอะไรเนี่ย จรวดนะคะ ชอบหุ่นยนต์หรือจรวดนะคะเขามันจะไม่ได้ระบุมา เธอสองชิ้นนี้เธอชอบสิ่งไหนนะคะ หุ่นยนต์หรือจรวดนักเรียนก็มีคำตอบให้เพื่อนนะคะ ต่อไปประโยคปฏิเสธนะคะ ประโยคปฏิเสธ ความหมายของมันก็คือ เป็นประโยคที่มีใจความไม่ตอบรับ นะคะ ไม่ยอมรับ มักจะมีคำว่า มีคำว่าอะไร ไม่ นะคะ ไม่ได้นะคะ ไม่ใช่นะคะ จะมีคำพวกนี้อยู่ในประโยคนะคะ ไม่ ไม่ได้ ไม่ใช่ คือเป็นประโยคปฏิเสธนั่นเองนะคะ อ่านักเรียนมาดูตัวอย่างประโยคปฏิเสธนะคะ ประโยคปฏิเสธ ผมไม่ได้บอกว่าผมไม่ชอบอ่านหนังสือนะคะ ผมไม่ได้บอกว่าผมไม่ชอบอ่านหนังสือ นะคะ นี่คือประโยคปฏิเสธมีคำว่าไม่ได้อยู่ในประโยคนะคะ อ่าประโยคที่สองนะคะ ผมไม่ได้เป็นคนกินไก่ทอดพวกนี้นะคะ เป็นประโยคปฏิเสธนะคะ ผมไม่ได้ เป็นคนกินไก่ทอดพวกนี้นะคะ นักเรียนตัวหนังสือสีแดงเนี่ยเป็นคำปฏิเสธนะคะ อ่ามาดูต่อไปประโยคปฏิเสธต่อไปนะคะ หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่หนังสือของผม หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่หนังสือของผมนะคะ เป็นประโยคปฏิเสธนะคะ จบแล้วนะคะ ประโยคบอกเล่า ประโยคคำถาม ประโยคปฏิเสธนะคะ อ่า ให้นักเรียนนะคะ การบ้านวันนี้นะคะ ให้นักเรียนแต่งประโยคนะคะ แต่งประโยคคำถาม สองประโยค ประโยคบอกเล่า สองประโยค และประโยคปฏิเสธ สองประโยค รวมทั้งหมด หก ประโยคนะคะ ทำลงในสมุดนะคะ อ่า แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ